ไอ้พวกชั่วก่อการร้ายแห่งกาสนี มันจะเข้ามาในชายแดนอินเดีย อีกไม่นานพวกมันจะมาถึงอาณาจักรของเราแน่
ท่านราชา หม่อมฉันได้ยินว่ามันกำลังจะโจมตีอาณาจักรต่างๆ
อืม
ขออภัยที่รบกวนฝ่าบาท มีคนส่งสารสองคนต้องการเข้าเฝ้า
พวกนั้นมาทำไม
พวกเขามาพร้อมกับสารจากสุลต่านเมมุดกัสนาวี
พาพวกเขาเข้ามาเถอะ
ราชา อาเจปานแห่งมันทาน สุลต่านแห่งกัสนาวี เมมุดกัสนาวี ได้ส่งข้ามา ข้าขอแสดงความเคารพต่อท่าน ข้าอาลีบิน และเขาคือคนสนิทของสุลต่านของเรา จาลดดิน เรามาที่นี่พร้อมกับจดหมายเสนอสันติและของพวกนี้
ด้วยม้าห้าร้อยตัวช้างสามสิบตัวและทหารอีกสองแสนคน เราต้องการให้ทั้งกองทัพของมาลทานช่วยเรายึดสมนาถให้ได้ถ้าราชาแห่งมาลทานปฏิเสธคำขอของข้า ข้าคงต้องขออภัยด้วย ท่านพ่อข้าคงจะต้องใช้กำลัง
พวกโหดร้ายอย่างกาสนาวีอยากจะเสนอสันติอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ย ไปซะ ไปบอกสุลต่านชั่วของเจ้าว่าประชาชนเมาทานทุกคน จะสละเลือดทุกหยด เพื่อปกป้องวัดสมนาถด้วยความทุ่มเท น่าละอายนักสุลต่านของเจ้า ไม่ใช่แค่โลภ ทั้งเงินทองและอำนาจ แต่เขายังกล้า ที่จะรบกวนชีวิตของคนอื่น ไปซะ
เตรียมเดินทัพไปมาลทาน
พระยาค่ะสุลต่าน ข้าจะสั่งกองทัพให้เดินทัพทันที
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งส่งกองทัพไป ส่งสายลับของเราไปมาลทานก่อน หาคำตอบให้ได้ว่าใครที่สนับสนุนราชาอาเจลปานให้สู้กับเรา ใครกันที่กล้า ทำให้พวกมันทานมันเหิมเกริมขนาดนี้
ใช่ท่านสุลต่าน ไม่ว่าศัตรูจะด้อยกว่าแค่ไหน เราจะต้องไปหาข้อมูลของพวกมัน ให้ได้
ท่านพ่อ กัสนาวีเนี่ยทำสงครามตามตำราก่อนเสมอล่ะ ข้าไม่อยากจะผิดพลาด พระเจ้าเมตตา เราจะทำลายมาลทานในแบบที่ให้ชาวอินเดียทุกคนต้องกลัวจนตัวสั่น อาณาจักรทุกอาณาจักรจะรู้ว่าการท้าทายกัสนาวีจะให้ผลอย่างไร และมันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายในการยึดวัดสมนาถง่ายขึ้น
ท่านราชา ข้าคือชายาของท่าน ข้าเป็นผู้หวังดีต่ออาณาจักรของท่าน ท่านตัดสินใจขนาดนี้ท่านคิดดีแล้วหรือ ผู้ก่อการร้ายพวกนั้น จะทำลายมันทานของเราเอานะ เขาจะต้องมาเข็นฆ่าคนของเราแน่ ท่านราชา เขาคือกัสนาวี คนคนเดียวกับที่ไปทำลายกาชยาปุรามานะท่านราชา เขาต้องการอะไรก็ให้เขาไปเถอะนะ อย่างน้อยอาณาจักรและประชาชนของเรา ก็คงปลอดภัย
นี่เจ้า เป็นฉายาของข้าทำไมพูดแบบนี้ แสดงว่าเจ้า อยากจะให้ข้าช่วยพวกชั่วนั้น ทำลายวัดสมนาถอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่มีทาง เข้าใจไว้ด้วยเพื่อที่จะปกป้อง ปกป้องพระผู้เป็นเจ้า ข้าจะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่ออาณาจักรของข้า ข้าจะไม่ยอมใจอ่อนหรือหักหลังประเทศ ถ้าข้าปกป้องดินแดนและความศรัทธา ต่อท่านสมนาถไม่ได้ ชีวิตข้าก็ไม่มีค่าเจ้าถามตัวเองสิ เจ้าศรัทธาในท่านสมนาถหรือเปล่า สมนาถน่ะไม่ใช่แค่วัด ที่นั่นน่ะ คือสัญลักษณ์ ของความรุ่งเรืองของอินเดีย
ข้าเห็นด้วยกับท่านราชา แต่ท่านคิดว่าเราน่ะจะสู้กับกองทัพของกัสนีที่มีทหารเป็นล้านคนยังไงล่ะ
ราชินี ไม่ใช่ แค่ชาวเมาทานเท่านั้นที่ศรัทธาในวัดสมนาถ ชาวอินเดียทุกคนบูชาท่านกันหมด ข้าส่งสารให้ราชาทั่วอินเดีย ทุกคนจะมารวมตัวกัน ขับไล่พวกกาสนีแน่นอน
ท่านราชา ท่านคาดหวังมากไปนะ ทั้งอินเดียเลยงั้นหรือ อย่าว่าแต่ทั้งอินเดียเลย ราชาจากแถบสวราชตาก็ยังไม่มาช่วยด้วยซ้ำไปนะ นั่นแหละปัญหาของประเทศเรา ราชาทุกคนเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นเลย ไม่มีใครมาช่วยเราหรอกท่าน ข้าไม่ได้พูดปากเปล่า ประวัติศาสตร์มันก็สอนเราเอาไว้
ประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนกันได้ราชินี เจ้าคอยดู ราชาทุกคน จะยอมสนับสนุนข้าในการรบแน่นอน
มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเรานะจะตีคำทำนายของท่านสวักยาเป็นอย่างอื่นไปได้นะ
ไม่องค์ชาย ถ้าเป็นแบบนั้นท่านลุงคงไม่ห่วงขนาดนี้หรอกนะ มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นแน่นอน
ไอ้พวกชั่วนั่นมันกล้ามาก มันวางแผนที่จะมาที่ประเทศของเรา แล้วปล้นวัดของเราอย่างนั้นเหรอ แล้วไหนจะเป็นวัดสมนาถอีก ส่งสารไปให้ราชาอาเจปานว่าเราจะจัดการประชุมร่วมกัน กับราชาวลภเทพและหารือกันถึงเรื่องนี้ เราจะคุยแผนการรับมือกัน ไปบอกเขาซะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ท่านลุง ข้าสาบานกับท่านสมนาถ ว่าพวกชั่วจะไม่มีทางได้แต่ต้องวัดสมนาถอย่างแน่นอน